การเคลมประกันรถยนต์นะคะ มีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mam Vadee นะคะ วันนี้แหม่มจะมารีวิวนะคะ การเคลมประกันรถนะคะ ของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะคะ ก็เป็นรถของแหม่มเองคันข้างหลังนี่แหละค่ะ เคลมครั้งนี้นะคะเป็นการเคลมแห้งนะคะ เคลมแห้งก็คือเราไม่ได้เคลมณเวลาที่เกิดเหตุก็คือเกิดเหตุมาหลายวันแล้วนะคะ ค่อยไปเคลมค่ะ กรณีนี้ก็อย่างเช่นการไปชนต้นไม้ ชนกระถาง ชนกำแพง ขูดฟุตบาทอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแผลของแหม่มนะคะไปโดนอะไรกันมาค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นรอยที่แหม่มไปเกิดเหตุมานะคะนี่ค่ะ กระจกนะคะของ ไฟท้ายนะคะ แตกเลยค่ะ อันนี้คือไปชนต้นมะม่วงมานะคะ ต้นมะม่วงที่บ้านพี่สาวค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดแรกนะคะที่แหม่มจะเคลมนะคะ ยังมีอีกสองจุดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงกระจกข้างนะคะ ก็ เชื่อว่าน่าจะรถหลายคันจะเป็นแบบนี้นะคะสุดท้ายนะคะจะเป็นตรงฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ก็เป็นจุดเล็กๆค่ะ คือไหนๆเคลมทั้งทีแล้วนะคะก็เลยขอเคลมจุดนี้ด้วยนะคะ นี่เป็น เหล็กนะคะ ล้มมาทับนะคะ ก็เลยเกิดรอยกันขึ้นค่ะ ก็มีทั้งหมดสามจุดนะคะ ที่แหม่มต้องการจะเคลมค่ะ คือก็จุดอื่นจุดเล็กๆเนี่ยคือโดนมานานแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ไปเคลมนะคะ จนมาเจอชนต้นไม้นี่แหละค่ะ ก็ แตกซะขนาดนั้นนะคะ ก็เลยต้องแจ้งเคลมค่ะ เวลาเราแจ้งเคลมนะคะ ให้แจ้งเคลมที่จุดหลักใหญ่ก่อนนะคะ อย่างของแหม่มเนี่ยก็โทรไปแจ้งที่บริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะคะ เบอร์ฉุกเฉิน เบอร์ call center นะคะ ก็คือ นี่นะคะ เบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง ค่ะ หลังจากที่แจ้ง call center นะคะ หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง กันแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะนัด survey ที่อยู่ในพื้นที่ให้กับเรานะคะ หลังจากนั้นก็รอโทรศัพท์ค่ะ ก็จะมี survey โทรมาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าโอเคเราสะดวกไหมเวลาไหนยังไงนะคะเขาของแหม่มเองเนี่ยเคสนี้คือนัดที่บ้านเลยนะคะ ก็พอเจ้าหน้าที่เคลมมานะคะ เขาก็จะมาตรวจดูเนาะจากแผลแรกที่เราได้แจ้งไปนะก็คือการชนต้นไม้นะคะ ชนต้นมะม่วงด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่เคลมไปเลยค่ะ ทาง survey ที่เขามาเนี่ยว่าเราต้องการจะเคลมจุดอื่นด้วยอีกสองจุดนะคะ ก็บอกเขาไปเขาก็จะถ่ายรูปไว้เก็บหลักฐานเอาไว้นะคะ ว่ามีจุดไหนกันบ้าง แล้วก็คือเป็นอะไรไปโดนอะไรมาก็จะถามซักไซ้กันนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการส่งให้กับทางบริษัทนะคะ ซึ่งในการเคลมแห้งเนี่ยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราเคลมหลายจุดนะ <laughs> มันอาจจะมีค่า excess นะคะ หรือค่าเสียหายส่วนแรกเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ของแหม่มเนี่ยก็มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แล้วก็ตั้งแต่ทำประกันกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยมานี่ก็ยังไม่เคยเคลมเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ก็เลยไม่ได้มีค่าเสียหายส่วนแรกกันแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ก็ต้องดูเป็นรายเคสเคสกันไปนะคะ ว่าจะมีค่าเสียหายส่วนแรกหรือไม่ค่ะ หลังจากที่เราได้ใบเคลมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาจะเขียนว่าประมาณว่าให้ติดต่อบริษัทภายใน สิบห้า วันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ใบเคลมใบนี้เนี่ยสามารถจะเก็บไว้ได้ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอยู่ได้นานถึง สอง ปีเชียวนะ แต่ว่าถ้าให้ดีก็อย่าให้เกิน หนึ่ง ปีก็แล้วกันค่ะ ไม่เช่นนั้นนี่โอ้โหนะ อย่างรถแหม่มนี้คงจะเป็นรูแบบนี้ไปอีกนานนะคะ ก็อย่าปล่อยไว้ดีกว่านะคะ รีบไปจัดการกันให้เรียบร้อยในช่วงเวลาที่เราว่าง แต่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องภายใน สิบห้า วัน อาจจะ หนึ่ง เดือน สอง เดือนอะไรอย่างนี้ได้อยู่ค่ะ หลังจากเราแจ้งเคลมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คราวนี้ก็ถึงคิวของการนำรถไปเข้าอู่แล้วนะคะ ก็ตรวจเช็คว่าในบริเวณที่เราอยู่นะคะ มีอู่ไหนบ้างที่เป็นอู่ในเครือค่ะ เราก็สามารถจะนำรถนะคะเข้าไปให้ทางอู่นั้นเขาเช็คสภาพนะคะกันได้เลย แต่ถ้าหากว่าเรามีอู่ในดวงใจนะคะ คือมีอู่ที่เราเข้าเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วเผอิญว่าไม่ได้อยู่ในเครือของมิตรแท้ประกันภัย อันนี้นะคะทุกคนสามารถจะเข้าไปได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าก่อนจะทำการซ่อมนะคะ ให้ทางอู่นั้นประสานกับทางบริษัทมิตรแท้ประกันภัยให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้มีการคุมราคากันเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะสามารถนำรถนะคะไปเข้าตามอู่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างเคสของแหม่มเองนะคะ ก็มีอู่ในดวงใจอยู่เหมือนกันนะคะ คือเคยเข้าไปแล้วโอเคเขาทำสีออกมาได้แบบว่าเหมือนเดิมเลยนะคะ พอเข้าไปปุ๊บเห็นป้ายมิตรแท้นะคะ ติดอยู่โอ้โหดีใจมากเลย ก็เลยไม่มีปัญหานะคะ เอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปนะคะ เวลาที่เข้าไปที่อู่เนาะ ก็จะมีนะคะ กรมธรรม์ประกันภัยนะคะ มี คู่มือจดทะเบียนนะคะ อันนี้อาจจะเป็นตัวจริงหรือจะเป็นสำเนาไปก็ได้ แต่ว่าทางอู่เนี่ยเขาก็จะถ่ายสำเนาเก็บไว้นะคะ แล้วก็มีใบขับขี่นะคะด้วยนะ ก็เอาตัวจริงไปได้ค่ะ เดี๋ยวทางอู่เขาก็จะจัดการนะคะ ถ่ายสำเนาไว้ให้ค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมไปนะคะ อย่างของแหม่มนี่คือพอเข้าไปแล้วยังไม่สามารถจะซ่อมได้เลย เพราะว่าต้องรออะไรก่อนนะคะ คือกระจกไฟท้ายเนี่ยต้องสั่งนะคะ ก็ เอารถกลับมาใช้ก่อนได้นะคะ แล้วก็รอทางอู่เขาไป จัดการนะคะ อะไหล่มาแล้วเรียบร้อย เขาก็จะแจ้งเรามาอีกครั้งหนึ่งค่ะมันก็จะได้ใบนี้กันมานะคะ เป็นใบสั่งซ่อมรถนะคะ เวลาที่เราเอาไปเข้าที่อู่นะคะ ก็เอาใบนี้ไปแจ้งด้วยนะคะ ครั้งนี้ก็รอไม่นานมากนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ทางอู่ก็นัดมาให้เอารถไปเข้าได้แล้วนะคะ จริงๆเขาบอกเข้าได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ แต่แบบยังไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะนำรถนะคะ ไปซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยกันค่ะ อ่า ก็เป็นรีวิวเล็กน้อยละกันนะคะ สำหรับใครที่จะนำรถนะคะ ไปเคลมนะคะ ไปชนต้นไม้มา ไปชนกำแพง ไปชนกระถางกันมานะคะ ว่าจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็
ทำตามที่แหม่มบอกไปกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแหม่มว่าดีค่ะ ถ้าหากเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เลยเกิดรอยกันขึ้นค่ะ เจ๊